เอาล่ะสวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาเล่นเกม ว้าวเออเออเลโก้ไม่ใช่สิ บล็อกสร้างเรือนั่นเองโอเคน่าจะเป็นอันนี้นะมั้ง กดสร้างแล้วก็สร้างแบบนี้นะครับ เอ๊ะทำไมพวกผมไม่ค่อยถนัดเลย โอเคค่อยๆต่อนะครับอืม นี่ เอาเป็นแบบง่ายๆก่อนก็แล้วกัน ต่อ อืม ก็สร้างแบบนี้ เสร็จ แล้วก็นั่ง โอเคแล้วก็ล่องไอ้กดตัวไหน มานี่ก่อนมานี่ก่อนโอเคเดี๋ยวผมขอเลือกก่อนนะครับว่ากดตัวไหนล่อง โอ้โหล่องไปแล้วนะครับโอ้ อันนี้จะมีด่านต่างๆให้เราเลือกนะครับ เราจะต้องผ่านอุปสรรคไปให้ได้ โอ้โอ้ไปไป ผมว่าการนี้ผมคงไม่รอดแน่เลย เฮ้ยมีคนมาด้วยเหรอ เออ เงียบหน่อยผมกำลังเล่นเกมอยู่ แต่ตอนนี้ผมกำลังวิ่งไปหาทาง ผมกำลังเข้าไปในด่านแรก ว้ายว้ายตายตายได้เลย แย่ ผมเผลอตาย เลือตายสักกัน เอาละอันนี้ผมจะไปสร้างเกมอันนี้ผมจะ โอเคเดี๋ยวสร้างใหม่สร้างใหม่ เอาละ ผมจะต้องสร้างเกมผมจะต้องสร้าง เออไม่ใช่ จะต้องสร้างเรือให้ให้ได้ พี่ไอ้ไอ้เงียบแน่ เอาละผมจะต้องต่อ เอาละค่อยๆต่อแล้วเราก็ ค่อยๆวาง โอเคเราต้องค่อยๆต่อค่อยๆต่อ ค่อยๆต่อ ค่อยๆต่อ แล้วก็ อืม ต่อเสร็จแล้วก็ ใช่ ต่อไปก็เป็นมอเตอร์ เรือ นี่ ก็ขับไปแล้วไป กดตัวนี้บอกนะ เย้ โอ้กดดู โอ้ผมไม่รู้วิธีบังคับโอ้โห โอเคเราเรารอดูต่อไปนะครับ อืม อ๋ออันนี้เพิ่งเป็นคลิปที่ลงสดๆอันนี้ผมเพิ่งลงลงใหม่ๆเลยนะครับ โอ้เดือนสี่จุดเริ่มต้นของใครก็ไม่รู้ น้ำมันโอ๊ยมีเรือ เฮ้ย ไม่มีใครเอาชนะเรือโบ๊ทผมได้ เรือเรือโดนชน เรือ เรือแตกไปที่เสียงเรือแตกเสียงเลย มาดูกันว่าผมจะรอดไหมอื้อโอ้ผมว่าผมไม่รอดได้เลย เอาละทุกคนให้กำลังใจให้กำลังใจผมหน่อยนะเอ้าโอ้โอ้ อะไรอย่างเนี้ย เอาละตอนนี้ผมจะรอดไหมจะรอดไหมอ้าวโอ้โหไปพัดหายไปแล้ว โอ้ผมอยู่ตรงเศษไม้เฉยๆแล้วเนี่ยโอ้โห จะทำไงดีเนี่ยโอ้ชนก้อนหินชนก้อนหินเอ้ย โอ้ยชนจริงๆ จะผ่านด่านแรกไปแล้ว ด่านที่สองอู้ด่านที่สองรอด เอาละด่านที่สองเป็นยังไงโอ้โอ้ด่านดอกไม้ เอ๊ะเดี๋ยวนะเอาแขนผมขาดแขนผมขาดครับทุกคนโอ้โห โอ้โอ้เรือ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 พวกจะเอ้ย ไปไปไปเอาเรือพวกจะแล้วเออ โอ้ คลิปนี้จะอาจจะไม่นานหรือไม่นั้นก็นานนะนะครับ โอเคเราต้องรอดูต่อไปอ้าวเรือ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  เรือก็ไม่ได้ โอเค อือ ปุ๊บปุ๊บกดได้ เอาละทุกคนวันนี้ก็คงขอจบกันไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะสร้างเรือให้ดูบ๊ายบาย